ปกติจะทิ้งตลอดเลยหัวกุ้งเนี่ย วันนี้ก็เลยลองเอามาทำข้าวผัดกิน โอ้โห ได้ทั้งความมันความนัว บอกเลยอร่อยมาก มาดูวิธีทำกัน เราจะคั่วหัวกุ้งกับน้ำให้มันเขาออกมาก่อนนะครับ อ่ะ ใส่น้ำลงไปด้วย เราจะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันหัวเขาจะออกมา ถ้าเขาไม่ยอมออกมาก็ใช้ตะหลิวกดๆได้เลย พอมันหัวกุ้งเริ่มออกมาเราก็จะใส่เนื้อกุ้งตามลงไป กุ้งที่เราใช้เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ เป็นกุ้งที่อยู่ในตู้เย็นมาพันปีแล้ว เก็บไว้ในช่องฟรีซจนลืม ตอนนี้เนื้อเขาก็จะไม่ค่อยสดละ พอเนื้อกุ้งสุกได้พอประมาณ เราก็จะตักกุ้งไปพักไว้ก่อน เคลียร์กระทะให้เรียบร้อยแล้วมาเริ่มทำข้าวผัดกัน เราจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปพอประมาณ จากนั้นก็เปิดแก๊สเป็นไฟกลาง พอน้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เขามีกลิ่นหอมๆ อ่ะ เราขอเพิ่มหอมใหญ่ลงไปด้วย ถ้าใครไม่ชอบกินไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ลงไป 3 ฟอง ไข่ที่ใช้ก็จะมีไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับ ถ้าใครอยากให้ข้าวผัดออกมาสีสวยลองใช้ไข่เป็ดดูนะครับ รับรองสวย อ่ะ เราก็จะค่อยๆยีไข่นะครับ ให้ทั่วๆกระทะ พอเขาเริ่มเซ็ตปุ๊บ เราก็จะค่อยๆแซะเขาออกจากกระทะละ ทีนี้ก็คั่วเลยครับ ให้ไข่เขาสุก ต่อไปครับใส่ข้าวสุกลงไป ข้าวที่ใช้ก็เป็นข้าวหุงใหม่เลยครับ แต่ว่าเราเอาไปแช่เย็นไว้ 1 คืน เวลาเอามาทำข้าวผัดอะข้าวเขาจะไม่ค่อยเละครับ อ่ะ ค่อยๆยีข้าวครับ ให้เขาแตกเป็นเม็ดๆออกมา พอข้าวร่วนดีแล้วอะเราก็จะเร่งมันไฟแรงขึ้นมา แล้วก็ผัดแบบเร็วๆไวๆเลยครับ เพื่อให้ข้าวเขาแห้งสนิทไม่แฉะ และการใช้ไฟแรงผัดข้าวก็จะทำให้ข้าวหอมกลิ่นคั่วกระทะด้วยนะ เอาล่ะ ตอนนี้ข้าวแห้งดีแล้วเราก็จะเริ่มปรุงรสชาติกันละ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย รสชาติสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะผัดให้ข้าวเขากลับมาแห้งอีกครั้ง เอาล่ะ พอข้าวแห้งดีแล้วก็ใส่พระเอกของเราลงไปเลย อ่ะ ผัดให้เข้ากันเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเนื้อกุ้งหายไปไหน ยังอยู่เท่าเดิมเลยครับ แต่แทบจะมองไม่เห็นละ อีกอย่างเนื้อกุ้งเขาไม่สดแล้ว ค่อนข้างเละ พอโดนความร้อนปุ๊บเขาก็หายไปเลย ยิ่งตอนกินนะ แทบไม่รู้สึกเลยว่ากินเนื้อกุ้ง แต่ไม่เป็นไรครับ จานนี้ได้มันกุ้งมาช่วยทำให้ข้าวผัดออกมานัวมากๆ อ่ะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดมันหัวกุ้ง เราบอกเลยว่าเป็นข้าวผัดที่อร่อยมาก ต่อไปจะไม่ทิ้งหัวกุ้งละ เก็บมาทำข้าวผัดกินดีกว่า โอเค ถ้าใครจะทำตามก็ให้ซื้อกุ้งแบบสดๆมานะ รับรองจานนี้จะสมบูรณ์แบบมากๆ